นิทานเรื่อง เจ้าหญิงอลิซากับดวงดาวแห่งความหวัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรออโรราอันเงียบสงบ มีเจ้าหญิงน้อย นามว่า อลิซา เธอไม่เพียงงดงาม แต่ยังมีจิตใจที่อ่อนโยน รักธรรมชาติ และมักออกไปพูดคุย กับดอกไม้นก และดวงดาวบนท้องฟ้า ในค่ำคืนหนึ่ง ที่แสงดาวเปล่งประกาย เจ้าหญิงอลิซาแอบอธิษฐานเบาๆ
I wish for peace and happiness for all.
ว่า หากฉันสามารถช่วยผู้คนให้ยิ้มได้มากขึ้น ฉันจะยอมแลกทุกอย่างเลยค่ะ ในเช้าวันรุ่งขึ้น อลิซาได้รับข่าวว่าในหมู่บ้านทางตะวันตก ผู้คนกำลังเผชิญภัยแล้ง และความเศร้าโศก เธอตัดสินใจ ขอพระราชาและพระราชินีออกเดินทางเพียงลำพัง เพื่อไปช่วยเหลือพวกเขา แม้จะเป็นเจ้าหญิง แต่อลิซาไม่กลัวความเหนื่อยยาก เธอเตรียมน้ำ อาหาร และรอยยิ้มไว้เต็มเปี่ยม ระหว่างทาง อลิซาต้องผ่านป่าลึกลับ มีเสียงแปลกๆ และทางเดินวกวน แต่เธอกลับพบกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ร้องไห้อยู่ เพราะหลงทาง อลิซาช่วยกระรอกน้อย แล้วขอให้มันพาเธอไปต่อในเส้นทาง อย่าลืมนะคะ เด็กๆ เมื่อเราช่วยผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โลกก็จะช่วยเราตอบแทนด้วยความอบอุ่นเช่นกัน เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ผู้คนดูเศร้าหมอง ดอกไม้เหี่ยวเฉา น้ำแห้งขอด อลิซาจึงเริ่มสอนเด็กๆ ปลูกดอกไม้
Watch carefully now, little ones.
ร้องเพลง และสร้างบ่อน้ำเล็กๆ ด้วยความพยายาม วันแล้ววันเล่าเธอก็ไม่ย่อท้อ
Like this, Princess?
แม้มือจะเปื้อนดิน
Yes, that's
แต่ใจเธอ
perfect. You're a natural.
ก็เปี่ยมด้วยความหวัง คืนหนึ่ง ดวงดาวดวงหนึ่ง ตกลงมาใกล้หมู่บ้าน เจ้าหญิงอลิซาอธิษฐานอีกครั้งว่า ขอดวงดาว ช่วยนำแสง แห่งความหวัง กลับมาให้ที่นี่ด้วยเถิด ทันใดนั้น แสงจากดาว สาดส่องลงบ่อน้ำ ดอกไม้ เบ่งบานขึ้นทั่วหมู่บ้าน เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง ผู้คนรู้สึกอบอุ่นใจ เมื่ออลิซากลับสู่ปราสาท ผู้คนในอาณาจักรต่างยกย่องเธอว่าเป็นเจ้าหญิงน้อยที่ทำให้ดวงดาวยังอยากส่องแสง เพราะเธอคือแสงของทุกคน คติสอนใจ แม้เราจะตัวเล็กหรือดูไม่มีพลังใดๆ แต่ถ้าเรามีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังและความเมตตา เราสามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้เสมอ ฝากเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องนิทานเด็กคิดแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ